สวัสดีครับมาพบกับผมเคียอสกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วก็น้องๆทีมงานกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผมวันนี้นะครับมีรถอะไรมาให้ดูให้ชมนะผมเดี๋ยวลูกค้าไปตามดูตามชมกันนะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะผมของตุ้งของแต่งผมว่าโอ้โห ไม่มีไม่มีก็ต้องมีห้าแสนหกแสนนะคันนี้นะเดี๋ยวค่อยไปไล่ดูค่อยไปตามดูนะผมแล้วก็ช่วงนี้รถตัวนี้กำลังเป็นที่นิยมนะผมมีคนถามหาเยอะมากนะครับเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะ มีกลุ่มผู้เล่นรถนะครับผมชั้นนำของประเทศนะผมพี่ๆเขาเอาไปทำเป็นรถที่มันเป็นตัวพิเศษนะอ่าก็เลย มีคนถามหาเยอะนะผมคันก่อนก็เอามาก็ประมาณสามวันนะผมผมก็ขายไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะผมแล้วก็คันเนี้ยของตรงของแต่งบอกเลยเยอะมากนะผมไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งนะครับมาซื้อไปปุ๊บคุณได้ใช้ปั๊บได้เอาไปโชว์ปุ๊บอ่าทันทีนี่คือข้อดีในการมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมไม่มีการขออ่าถอดของแต่งใดๆทั้งสิ้นนะผมให้ลูกค้าไป แบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะผมตามที่ลูกค้าได้เห็นเลยทีเดียวนะผมก็เหมือนเดิมนะครับคลิปวิดีโอของผมจะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะผมวัตถุประสงค์ในการทำคลิปของพวกเราก็คือ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะผมไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะผมไม่มีเวลามานะครับผมได้ดูตัวรถจริงๆสภาพรถจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับผมว่า พี่ออสผมอยากจะซื้อน้องออสผมอยากจะซื้อแต่ผมไม่มีเวลาไปล่าสุดนี่เอ่อเพิ่งมีลูกค้าทักมาจากเชียงรายนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอหน่อยนะนิดนึงนะผมเดี๋ยวผมผมขอหารถที่ลูกค้าตรงตามสเปคให้นะผมพี่เขาก็โอนเงินมาเต็มจำนวนนะผมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสไลด์ไปส่งเขานะผมเดี๋ยวแต่ว่ายังขาดรถอยู่เนาะมันไม่ตรงในเรื่องของสเปครถอ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผม อ่าแล้วก็ผมจะไม่ใส่สีใส่แสงใส่เอฟเฟกต์ไม่ได้ปรับสว่างไม่ได้ปรับขาวนะผมตัวรถที่ท่านเห็นสภาพรถที่ท่านเห็นก็คือตัวรถจริงๆนะตอนนั้นที่ผมรีวิวนะผมนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้ดูได้ชมตัวรถนะผมหรือว่า ใครที่เข้ามาดูอาจจะได้ความรู้เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะผมไว้สำหรับดูรถเพราะว่าผมจะชี้ให้ดูเป็นจุดสังเกตตลอดนะผมว่ารถคันนี้เดิมไม่เดิมยังไงชนไม่ชนยังไงนะผมใครที่ชอบสไตล์การรีวิวแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง YouTube Good Car รถซิ่งให้กับพวกเราด้วยนะครับผมส่วนใครอยากจะดูภาพนิ่งก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car รถซิ่งได้นะโอเคไปดูกันสำหรับเจ้า Nissan Fairlady นะผม สามห้าศูนย์ แซด นะฮะที่เป็นชุดแต่ง Rocket Bunny นะผมอ่าชุดแต่ง Rocket Bunny นะผมเต็มข้อเต็มลำอีกหนึ่งคันหนึ่งรุ่นนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมให้ไปพร้อมป้ายทะเบียนนะผมกนกลสามเก้าเก้าเก้าแล้วนะผมต้องแต่ว่าต้องไปโอนที่สระบุรีนะเป็นป้ายสระบุรีอ่าใครอยากได้กลสามเก้าเก้าเก้านะผมให้ไปเลยผมไม่เอาคืนนะมีลิ้นนงลิ้นหน้าชุดเชิ้ตโอ้โหผมบอกเลย ชุด part Rocket Bunny ชุดใหญ่ไฟกระพริบพร้อมใช้พร้อมโชว์นะผมนี่ก็คือโหลดให้ติดพื้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกันว่าตอนที่ยกขึ้นจะเป็นยังไงผมล้อเป็นล้อ W Work นะครับผมโอ้โหออฟเซ็ตไม่ต้องพูดถึงฮะลึกจัดนะผมอ่าน็อตล้อนี่ก็เป็นน็อตแต่ง จะสุดติ่งกระดิ่งแมวอะไรไม่รู้ ออฟเซ็ตนี่ผมบอกเลยผมสุดจริงนะครับผม อ่าเบรกหน้าเป็น Project Mu นะผมพร้อมชุดจานนะครับอ่าล้อ W Work เนียนเนียนสีเป็นสีส้มนะผมเป็นสีส้มนะเป็นน้องส้มจี๊ดอีกแล้วผมเป็นน้องส้มจี๊ดอีกแล้วนะฮะนี่ ชุดเอ่อ wide body คุมกับตัวรถโอ้โหนี่หนักเลยออฟเซ็ต สุดข้อแขนมือนะนิ้วเอาดูเลย โอ้โหมันอะไรขนาดนั้นมันสุดยอดจังวะ เออตอนไปทำนี่ก็สุดติ่งกระดิ่งแมวว่ะแล้วก็เบรกหลังนะผมเป็นเบรก Brembo นะผมเป็นเบรก Brembo นะพร้อมกับชุดจานนะครับมาให้ครบจบล้อท่อไปอ้อแล้วก็ตัวเนี้ยถุงลมปกติมันจะเป็นน้องดิ้งมองเห็นปะวะ มันอาจจะเป็นเขาเรียกโช้คถุงลมใช่ไหมครับแต่โช้คถุงลมชุดเนี้ยเอาของเทอินไปทำนะผมเอาของเทอินไปทำนะอ่าเอาโช้คเทอินไปทำแล้วก็การขับขี่ feeling ก็จะดีกว่าจะแน่นกว่านะครับเพราะว่าผมไปลองขับมาแล้วนะครับถึงได้กล้าพูดแบบนี้เนาะ แล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟท้ายตัว NISMO นะผมขาวแดง นะครับตัดกับสีส้มเออมันก็ให้ feeling ที่ความสวยนะสวยดีหางดักทง ducktail นะผมท่อเป็นท่อ Stainless ทั้งเส้นนะ ลั่นคันนี้ลั่น ผมบอกเลยคันนี้ลั่นนะคันนี้ลั่น สีสวยทั้งคันครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับขัดเคลือบให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสีสันนะเอาไปก็เอาไปใช้เอาไปโชว์ได้เลยนะผมไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งกันแล้วทีเดียวครับผมภาษีต่อให้เรียบร้อยผม ปีหน้านะปีนี้หกแปดปีหน้าหกเก้าคุณดูเนี่ยกู๊ดคาร์รถซิ่งครับผมเขาจัดหนักจัดเต็มนี้ตลอดฝานะผมฝาหน้าเป็น pure carbon นะครับเป็นฝาหน้าที่เป็นตัว pure carbon อ่านะครับผมสวยนะยังสวยยังสวยสวยเลย นี่ดูเอาดูด้วยกันเนาะจะได้เห็นว่าความสวยของมันเนาะแต่ว่าตรงนี้เป็นรอยนะผมแต่ว่าไม่ได้เก็บให้นะอันนี้เป็นรอยหน่อยนึงเนาะตามการใช้งานนะครับ อ่าแต่โดยรวมถือว่าโอเคภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใต้ห้องเครื่องหน่อยเนาะใต้ฝากระโปรงเนี้ยมันมีอะไรบ้างโอ้โหผมอยากให้เห็นชุดถุงลมมากเลยผมชุดถุงลมพี่ลูกค้าไปทำอีกแสนกว่าบาทนะ ไปทำมาเลยนะครับ เป็นร้านดังเป็นร้านดังนะที่เขาบอกมานะครับผม อ่าชุดถุงลมข้างหลังนี่เออเขาเรียกอะไรนะอ๋อโช้คก็เป็นโช้คแต่งนะผมโช้คฝากระโปรงนะเป็นโช้คแต่งนะ เป็นโช้คเป็นชุดโช้คนะผม JSK นะครับฝาครอบเครื่องก็เป็น pure carbon เป็น pure carbon นะครับผมหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ Aluminium แล้วเรียบร้อยนะครับหมดปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนนะฮะ อ่าแล้วก็ฝาครอบแบต ตรงนี้ก็เป็น pure carbon โอ้โหสุดยอดเลยขยันเก็บนะ pure carbon ครอบเอ่อตรงเบรกฝั่งโน้นปั๊มเบรกฝั่งโน้นก็เป็น pure carbon นะครับ ครอบฝังเบรกปั๊มเบรกฝั่งโน้นก็เป็น pure carbon นะ pure carbon ทั้งหมดผมให้ให้ให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วก็ค้ำโช้คหน้าเป็นคัสโกนะผม made in Japan Made in Japan นี่ ให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับนี่ เนียนเลย รถเดิมเป็นสีเทานะผมรถเดิมเป็นสีเทาเป็นสีบรอนซ์นะแล้วก็ไปทำกับสีเป็นสีส้มนะผมเป็นสีส้มนะเพื่อให้มันโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะผมมารับกับชุด part Rocket Bunny ด้วยนะอ่ามาดูภายในน้องดิ้งมา มาดูภายในกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ เป็นรถสปอร์ตสองประตูสองที่นั่งนะครับผมสองประตูสองที่นั่งนะครับภายในเป็นเบาะหนัง สีส้มแล้วก็มีครอบที่เป็นครอบคาร์บอนนะผมโอ้โหคาร์บอนผมบอกเลยเยอะเยอะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดนะคาร์บอนมานั่งหน่อยนิดนึง นี่ก็คาร์บอนนะผมคอนโซลกลางตัวนี้คาร์บอนนะคาร์บอน ชุดจอชุดใหญ่คอนโซลกลางตัวนี้คาร์บอนทั้งหมด คาร์บอนทั้งหมดแล้วก็เกียร์นะผมหัวเกียร์หัวเกียร์กลมแบบนี้นะหัวเกียร์กลมแบบนี้เป็นหัวเกียร์ที่เป็นตัว minor change แล้วเรียบร้อยนะผม ถ้าไม่ change มันจะเป็นหัวเกียร์ใหญ่ๆแบบนี้นะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะมันจะยาวมาถึงประมาณนี้นะครับถ้าหัวเกียร์กลมก็คือเป็นชุดเอ่อเป็นตัวที่เป็น minor change เรียบร้อยนะฮะ ข้างบนข้างบนหลังคงหลังคาก็ยังโอเคอยู่นะ อ่าโอคงโอเคอยู่เป็นเบาะหนังสีดำ นะครับเบาะหนังสีดำแล้วก็ชุด control ถุงลม control ถุงลมตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่าเนาะ สตาร์ทเครื่องเลยดีกว่าปึ๊บ โอ้โห ลั่นดีจัง ลั่นเลยลั่นเลย ลั่นเลย ตรงนี้เป็นตัวเปิดใช่ไหมน้องดิ้งนะนี่ ตัวเปิดปิดชุด control ถุงลมนะครับผม ตอนที่เราปิดไว้นะครับตัวนี้จะไม่ติดนะฮะจะดับอย่างนี้เนาะแต่เวลาเราเปิดปุ๊บนี่ จะเป็นอย่างนี้นะผมเนี่ยปั๊มถุงลม ดิ้งถอยขึ้นจากข้างนอกได้อะเดี๋ยวไปดูชุดถุงลมข้างนอกนะ ตัวนี้ มาดูฮะเห็นไหมครับขึ้นแล้ว ลมขึ้นลั่นนะลั่นนะผมว่าลั่นนะท่อเธอลั่นใช่ไหมเลย ดูดิ นี่เครื่องเย็นๆนะผม เครื่องเย็น อืม หล่อลั่นหล่อลั่นเฮ้ยน้องดิ้งมาดูท้ายตัวนี้หน่อยเด้ อ่าชึบ อ่านะครับโอ้โหฝากระโปรงตรงนี้ระวังตีหน้านะผม แข็งมากผมบอกเลย ชุดถุงลมนะผมนี่แอร์บัสมาเรียบร้อยนะแอร์บัสมาเรียบร้อยอย่างสวย อ่า The Hot Jokers นะครับ นี่มาดูนี่ชุดปั๊มถุงลมนะผม นี่ยังปั๊มอยู่นะผมเนี่ย สวยสวยทำมาเรียบร้อยนะผมไม่ได้แบบว่าโอ้โหอีเหล็กเคคานะ ทำมาสวยเลย ชุดนี้ทำมาอีกแสนกว่าบาทนะผมพี่ก็ไปทำมานะดูปั๊มเต็มแล้วลมเต็มแล้ว โอ้โหโคตรสวยเลย มาดูมีระบบมีฟงมีไฟนะ สุดแล้วนะฮะใครที่กำลังหาเอาไว้ใช้เอาไว้โชว์ คันเนี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะผมตอบโจทย์แน่นอนผมบอกเลย ตอบโจทย์โอ้โหแข็งจิ๊บเป่งเลย โชว์โคตรแข็งเลยนะ ชึบโอเค อ่า มาเอาเดี๋ยวผมเปิดไฟเนาะดูเช็คระบบไฟหน่อยนิดนึง เช็คระบบไฟเปิดแอร์ก่อนเปิดแอร์ปึ๊บปึ๊บนี่ ปึ๊บปึ๊บเปิดแอร์ตึ๊ดอ่าโอเค นะครับ อ่าเช็คระบบไฟกันเนาะนี่ระบบไฟนะผม ติดหมดนะติดหมดเลยนะครับ ระบบไฟใช้ได้โอ้โหนี่ ดูไล่ระบบไฟติดหมดเลยนะครับดูระบบไฟ เผื่อว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆที่อยู่ไกลนะผมไม่มีเวลามาเนาะดูระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ ไฟนิสโม NISMO ติดนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี หลอดเล็กๆนะครับ แอร์เย็นนะผมแอร์เย็นเพลงเพราะพร้อมใช้งาน ครับดู จัดทรงลงตัวเรียบร้อยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันหน่อยนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปปรับถุงลม ลงให้ดูนะว่า อ่าอันนี้โยนไม่ได้นะเพราะมันเบามากเลย โยนไม่ได้เพราะมันเบาอ่ะมาฟังเรื่องรายละเอียดของตัวรถนะผมอ่ารถนะครับผมเป็นรถจดประกอบนะผมปีสองพันสิบเอ็ดนะ เกียร์เป็นตัวเกียร์ไม่ได้ใช้แล้วเรียบร้อยนะผมผมเปิดขายในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผม แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไปในราคา แปดแสน บาทนะผมดาวน์ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะค่าจัดโอน หมื่นเก้าพัน ผมถ้าซื้อสดไม่มีค่าจัดโอนนะผมใครที่อยากจะซื้อสดโอนเงินเต็มจำนวนนะครับเรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยผมใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปอันนี้ใหม่ๆนะผมเพิ่งเข้ามานะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมหรือว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหาอยู่ก็ฝากแชร์ไปให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูได้ชมด้วยนะครับอ่ะโอเคขอบคุณด้วยนะฮะเดี๋ยวยังไม่ปิดเดี๋ยวผมจะ ให้น้องดิ้งถ่ายให้ดูนะผมตอนที่ผม กดเพื่อให้ระบบถุงลมนะผมทำงานเนาะ ดูที่ว่ามันจะติดพื้นขนาดไหน อ่าก็จะกองกับพื้นอย่างเงี้ยนะผม หล่อๆผมบอกนะ โคตรหล่อครับผมตัวรถตัวจริงก็หล่อมากเลยนะตัวรถตัวจริงก็หล่อมากเลย สวยจริงสวยจริงครับผมสวยจริงนะสวยจริงตรงปกไม่จกตานะฮะ ตรงปกไม่จกตา หล่อหล่อหล่อลั่นแต่งครบสวยพร้อมใช้พร้อมโชว์นี่ ดู โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยผม แล้วเจอกันนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะในช่องคอมเมนต์นะครับผมเผื่อว่าบางจุดบางไหนที่ขาดตกบกพร่องโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ